Signature เมนูจานนี้นะครับที่เป็น sear ทูน่าที่เรานำงา3ชนิดไม่ว่าจะเป็นงาขาวงาดำงาขี้ม่อนนะครับมาหมักกับทูน่าแล้วก็ย่างให้สุกแค่รอบนอกด้านในยังคงเป็นรสชาติของเนื้อปลาทูน่าที่ยังดิบอยู่นะครับจานนี้จะถูกเสิร์ฟไปเพื่อเน้นความเป็นปลาทูน่าที่ fresh แล้วก็มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศอย่างงานะครับในจานก็จะมีองค์ประกอบหลากหลายไม่ว่าจะเป็นแครอท puree ซอส green chili dill นะครับที่ให้ความหอมและความเผ็ดเล็กน้อยนะครับไม่ว่าจะมี ตัวที่เป็นวาซาบิมายองเนสหรือแม้แต่ green herb fat gel นะครับหรือ lemon gel เพื่อให้ความเปรี้ยวถั่วลูกไก่ที่ให้โปรตีนนะครับตัวนี้มันจะเป็นความสนุกในการทานที่ลูกค้าสามารถเลือกทานตัวใดตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งก็จะได้เป็นอีกหนึ่งรสชาติโดยที่ไม่กลบความเป็น base ของปลาถ้าทานกับอีกตัวหนึ่งก็จะได้อีกหนึ่งรสชาติแต่เมื่อนำทุกอย่างมาทานรวมกันก็จะได้เป็นกลิ่นหอม flavor ใหม่ขึ้นมากับรสชาติใหม่ๆครับ จาน signature อีกจานจานนี้จะเป็นจานที่ผมเคยเอาไปแข่งเชฟกระทะเหล็กนะครับจะเป็นเนื้อกวางกับซอส XO นะครับซึ่งซอส XO ตัวเนี้ยมันจะเป็นซอสสูตรพิเศษที่เราทำขึ้นมาเองที่คิดขึ้นมาเองนะครับ โดยซอสตัวเนี้ย ได้ถูกปรับวิวัฒนาการขึ้นมาให้เข้ากับความเป็นยุโรปมากขึ้นนะครับให้มีความ balance มากขึ้นเสน่ห์ของเขาเนี่ยก็คือความหอมจากบรั่นดีที่เรา flame กับไฟให้เกิดเป็นประกายไฟขึ้นมาเพื่อให้เกิดความหอมแล้วก็ชูรสชาติของตัวซอสมากขึ้นครับกับเนื้อกวางที่สุกแบบพอดีและมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศต่างๆที่แปะอยู่นะครับสำหรับจานนี้ผมจะแฝงมาด้วยเป็น chili มายองเนสที่ออกความเผ็ดร้อนทำให้ลักษณะการทานเนื้อกวางเนี่ยไม่เลี่ยนจนเกินไปแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นพิเศษในจานก็คือเป็น lemon fat gel ตัวนี้จะเพิ่ม ความ fresh ให้กับผู้ทานนะครับเวลาทานไปสักพักหนึ่งเราทานอาหารยุโรปอาจจะเกิดความเลี่ยนพอไปแตะโดนตัว lemon gel เนี่ยมันจะเกิดความ balance กลับขึ้นมาแล้วทำให้เราสามารถทานได้ต่อเรื่อยๆ แล้วตัวซอสเนี่ยก็เป็นซอสที่รวมสมุนไพร ไม่ว่าจะเป็นหอยเชลล์เป็นกุ้งแห้งเป็นแฮมนะครับต่างๆที่เรามาตำรวมกันนะครับ ทำให้เกิดเป็นรสชาติที่ค่อนข้างซับซ้อนในตัวซอสครับ อีกจานหนึ่งเลยที่เป็นเมนูใหม่ของทางร้านเนี่ยเพื่อให้เอาใจคอคนไทย แล้วอยากได้สเต็กที่เป็นกลิ่นอายของคนไทยนะครับซึ่งบางท่านพาครอบครัวมาอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่มาด้วยที่อยากทานอะไรที่มีกลิ่นอายความเป็นไทยเราก็เลยนำเสนอมาเป็นเมนูทางเลือกเป็นสเต็กฟิวชั่นเมนูนะครับสำหรับจานนี้จะเป็นอกเป็ดซอสแกงเผ็ดเป็ดย่างซึ่งตัวซอสแกงเผ็ดเนี่ยเราจะทำตามกรรมวิธีของไทยมีพริกแกงมีกะทินะครับแล้วก็ผลไม้ต่างๆที่ไปเคี่ยวปั่นเป็นซอสให้มีความนุ่มละมุนนะครับเสิร์ฟคู่กับอกเป็ดย่าง ที่ให้สุกออกมายังมีความเป็นจุยซี่นะครับ เกิดการเป็นสเต็กที่ได้รับรสชาติคุ้นเคยแบบไทยๆนะครับ ทานเคียงคู่กับฟักทองพูเร่ให้เกิดความเบามากขึ้นแทนข้าวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับความสนุกที่คุ้นเคยเหมือนกับทานสเต็กไปด้วยแล้วได้กลิ่นอายความเป็นไทยที่ชัดเจนครับ จานสุดท้ายที่เป็นจานกระพงตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูจานฟิวชั่นของเรานะครับ ตัวนี้จะแทนมาจากปลากระพงซอสต้มข่านะครับ ก็คือสำหรับลูกค้าที่อยากทานอะไรที่เป็น herb ตัวนี้เราได้ทำน้ำต้มข่าขึ้นมาตามกรรมวิธีปกติแบบไทยเลย แต่จะมีการเพิ่มเติมก็คือเป็นน้ำมันสกัดกลิ่นหอมต่างๆทำให้ต้มข่าของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมของ dill ของโหระพาโผล่ขึ้นมาด้วยนะครับ แต่ก็ยังคงไม่ทิ้งความเป็นต้มข่าแบบเดิมที่หอมข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เรานำมาเคี่ยวเป็นตัวซอสตัวนี้ เสิร์ฟคู่กับปลากระพงที่ทอดย่างออกมาให้กรอบด้านหนังนะครับ แล้วมีความชุ่มฉ่ำในเนื้อ ทานคู่กันกับถั่วลันเตา ผักต่างๆที่แก้มมาให้ความรู้สึกเหมือนกับเรากำลังทานซุปต้มข่าแต่เป็นต้มข่าแบบแห้ง ให้เราได้รู้สึก enjoy เหมือนกับว่าความเป็นกลิ่นอายแบบไทยอย่างที่ได้แจ้งมาเพื่อเอาใจลูกค้าที่อยากได้สัมผัสความเป็นแบบไทยครับ